ความยาวนะครับก็จะประมาณ 6 เมตรนะครับปลูก 4 แถว เป้าหมาย 6 เมตรนะครับ ก็คือ ทำ20 กิโลนะครับคอยดูจะได้ไหม นะครับ ถ้าเราปลูกถูกวิธีเนี่ยมันแซงก็จะ ลงหัวดีนะครับ หัว ดกนะครับ แล้วก็ หัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่เพิ่งปลูกนะครับ กำลังงอก ปลูกหลังเพื่อนเลย แต่ก็กำลังเจริญงอกงามนะครับ 4 แถวเหมือนกันครับ นี่ก็4 แถวนะครับ ยังมีอีกนะครับ อีก 2 ที่นะครับที่ปลูกนะครับ ก็ วันนี้ถ่ายให้ดูที่ นี่ที่เดียวนะครับ เดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ครับผม ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ